สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้อิหล่าพาเพจมิวสิกเพิ่นมาเล่นของใหม่จ้ะพี่น้องจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวพวงนะจ้ามื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวพวงรสต้มยำนะคะพี่น้องจ้าวิธีเฮ็ดอิหล่าเฮ็ดไว้อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็แก้มด้วยแคบหมูทรงเครื่องนะคะมื้อนี้เด้อพี่น้องจ้านี่
สวัสดีครับ กล้องร้อยแล้วแล้วนี่
ก๋วยเตี๋ยวพวงรสต้มยำนะคะ1พวงจะมีทั้งหมด5ห่อนะคะ ราคานะคะพี่น้องจ๋า1พวงรวมส่งอยู่ที่119 บาท ซื้อ2พวงนะคะจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนในราคา198 บาทด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเอากินมาที่นี่
อ้าวร้อยจริง
เดี๋ยวคลุกก่อนหนูยังไม่ได้คลุกนะเนี่ย
เอาละ เว้ยไหลไปข้างหน้าเนี่ย
พี่น้อง ฉ่ำบุ
เส้นหมี่เหลืองไงบะหมี่ก็เรียกบะหมี่
บะหมี่เหลืองพี่น้อง
หมี่เหลือง
อันนี้นี่เฮ็ดไส้ทั้งหมด3ห่อจ้ะ
เป็นรสต้มยำนะครับ โอ้ยแซ่บหลายว่ะ
เอากินแบบที่นี่
กินเลยครับ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จะเอาเส้นก่อน พี่น้อง
แต่มันร้อยนะ
อร่อยมาก
มันอร่อยจริงว่ะ มันเป็นหมี่เหลืองอ่ะมันกลมกล่อมหมดเลย
รสต้มยำก็จะเปรี้ยวนัวเนาะ
กินกับแคบหมู มีพริกมาด้วย ความ
เห็นไหม แคบหมูทรงเครื่อง
เอาละพอแล้วพอ
อันนี้แหละไส้เบคอนกับลูกชิ้นเพิ่ม
อร่อยดิ
กินหมดไหมเนี่ย
อ๋อ
หนูกินข้าวมาแล้วนะเนี่ย
น้ำมันนัวไหม
เอาว่า
ให้กับปรุงพร้อมเลย อร่อย อืม อร่อยว่ะ อืม หัวแท้ อร่อยเลย
อืม แคบหมูพอมันดูดน้ำไปมันอร่อยเนาะ
อืม เส้นมันอร่อยอยู่แล้วอ่ะก็เลย สบายเลย
ใครอยากเกี่ยวกับบ่เก่ง อืม
อ่ะมันอร่อยจริงนะเนี่ย สุดยอดอะ ใครไม่เคยลองก็ต้องลองดูนะครับ <coughs> ผ่าน
ไม่หาห่อพี่น้อง
อืม
อืม อร่อย ไม่น่าเชื่อ
อืม
ถ้าผู้ใดบ่มักเปรี้ยวนำนะคะเพราะว่ารสต้มยำมันจะออกเปรี้ยวนำเนาะเปรี้ยวมันจะนำถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวจัดก็ เติมรสดีหรือว่าน้ำปลาลงไปหน่อยนึงก็พอเด้อค่ะ
ไม่น่าล่ะมันใกล้ดีนะ อย่างนี้นี่เอง อืม
ถามว่ามันเหมือนกับ มาม่าไหมมันก็ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนมาม่านะ
พอทำกินทุกอย่างเข้าไปแล้วมันก็ไม่เหมือนมาม่านะรสชาติมันแตกต่างคือก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
มาก๋วยเตี๋ยวมาเลยอะ เส้นบะหมี่
แซ่บ เอาน้ำมากินด้วยหน่อยดิ
ก็เปิดฝาให้ มันจะกินยาก
แบกกาวกับไอ้แม่เพิ่นแต่งให้พี่น้อง
แต่งมันลิปบินปีไหม <laughs> ก็เป็นพวง ไอ้ที่สนใจซื้อกี่พวงเลยบอกเลยต้องกี่พวงกี่พวงเลย ซื้อยกพวงเลยนะครับซื้อยกพวงไปเลย
มันเป็นเส้นบะหมี่เหลืองเด้อบ่แม่นเส้นมาม่าพี่น้อง
มันก็อร่อยแล้ว
หนูใส่นี่เยอะมากเลยนะ <laughs> เบคอนกับ ลูกชิ้นปลา
ใส่เบคอนให้เข้ากันครับ
ขอใจของ โอ้สามเส้นกระจุกได้เด้อนี่
อันนี้ได้กี่ห่อเนี่ย สามห่อ
สาม
สามห่อได้ถาดหนึ่ง สองห่อนี้จุกแล้วอ่ะถ้ากินคนเดียวนะ สามห่อนี้จะไม่หมดเลย
จานเดียวกับจุกแล้วพี่น้อง
เออมันเยอะนะ มันเป็นเส้นบะหมี่ได้แหละมันก็เลยแบบเนาะดูออกมาเยอะมากเลยอ่ะ อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
ลืม อันนี้แคบหมูทรงเครื่อง แคบหมูปกติก็มีนะทรงเครื่องก็มี มีไหมล่ะพี่น้อง
ลูกาเจอไปอเมริกา ซื้อไปฝากคนที่อเมริกาเนี่ยไอเนี่ย บอกคนที่นู่นอยากกินครับไปเลยครับอเมริกาเลยครับ
ขออิ่ม
ส่งไปเลยอเมริกาไปเลย
หาเอ้ยกินบ่ไหว
อร่อยเลยทีนี้ อืม
ป้าต้องเอาไปไหน
อืม หัวแหง
อืม อืม
อืม
เส้นเหลือนิดเดียวนั่นเนี่ย อันนี้มันก็จะเหลือเป็นเบคอน
กินกับน้ำพริกแคบหมูทรงเครื่องก็อร่อยดีเนาะ สาดสาดมุ่นไปมุ่นมา
หาดบ่เอื้อมหน่อย แต่ว่าใจรักพี่น้อง เอาเบคอนนะ เต็มเลยอ่ะ คือว่ามักกินเบคอนต้องเอาเบคอนไปนำแน่อย่าเอาแต่เส้นไปหลาย
อร่อยมากเส้นหมดก่อน
เส้นหมดก่อน
<laughs> มุ่นเส้นหมดเหลวจานนึง
เส้นสุกพอดีจะเหนียวนุ่มนะคะ
อืม เส้นมันเหมือนกับปรุงรสมาแล้วอ่ะมันอร่อย อือหือ
เอาน้ำอีกก็ดีนะ โห อิ่ม
อืม
ให้อิ่มธรรมดา
เยอะจริง สุดยอดละ
เส้นหมดอีหลีเด้อนี่เส้นหมดเหลือแต่เครื่อง
เส้นลอยมันเส้นหมดก่อน
โอ้ เหลือแต่ลูกชิ้นไหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ หาเส้นก็บ่พ้อหาเอ้ย กินเส้นหลายโพด เส้นอืดในท้องบัดทีนี้
เส้นมันอร่อยอ่ะ ต้วยเส้นหมดเลย
นี่เด้แคบหมู
ฮะ เหมือนมันเลือดแต่ลูกกินแล้วบ่
ลูกชิ้นนี่ใส่อุบัติพุโลใส่ถึงถ้วยหนึ่งพุ่นน่ะ
เส้นได้มาแล้ว เส้นมันอร่อย นะ อืม
รู้แล้วลืมอะไร
มา
ลืมกิมจิ
นั่น อร่อยมาก ป้านมันนี่ป้าน
อันนี้ เอ้ย ข่อยอิ่มแฮงพี่น้องเอ้ย น้ำก็หมดบัดนี้นี่
อยู่แซ่บแท้ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ เอามา แซ่บพี่น้อง ไปมากินอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ไป
อีหลีนะคะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็มากินแบบว่าเมนูแบบว่ากำลังฮอตฮิตในติ๊กต็อกนะพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวพวงนะคะ นี่
ก็ดีมากอะ คนซื้อไป
หนึ่งพวงนะคะ มีห้าห่อเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งพวงรวมส่งอยู่ที่ 119 บาทนะคะ ซื้อสองพวงนะคะพี่น้องจ๋า 198 จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อจ้าเด้อ เป็นก๋วยเตี๋ยวพวงรสต้มยำนะคะ เส้นหมี่เหลืองเด้อพี่น้องเด้อ เส้นบะหมี่เหลืองเฮานี่แหละพี่น้องจ๋า แล้วก็แคบหมูก็มี แล้วก็แคบหมูทรงเครื่องก็มีเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ทักแชทสอบถามมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ